วิธีการติดต่อ Apple Support แบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จาก MacUp Studio นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Apple Support จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็น เป็นเรื่องที่เราต้องใช้งานนะ แต่ว่าพอคนใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บจะพึ่งอันดับแรกกันเลย Google ซึ่งลืมนึกถึง Apple Support ไปเลยว่าเขามีบริการนี้นะคะ มากับเครื่องทุกเครื่องนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเข้ากันแต่ support dot apple dot com แล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะติดต่อ สมัยก่อนจะมีออนไลน์มีให้แบบ call หาเจ้าหน้าที่ได้เลย หรือว่าให้เจ้าหน้าที่ call กลับมานะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ให้เราสามารถโทรเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ถ้าจากในเมืองไทยจะโทรเบอร์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ศูนย์ อันเนี้ยจะต้องโทรจากประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ก็อาจจะรอสายนานนิดนึงนะคะ หรือมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือเราเข้าไปที่ support dot apple dot com นะคะ ไปดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ หรือจะสะดวกกว่านั้นเลยก็คือวิธีการโหลดแอปนะคะ Apple Support มา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าแอป Apple Support เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับปัญหาของการใช้งานของผลิตภัณฑ์ Apple นะคะ เราสามารถสอบถามได้ในนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเป็น iPhone ไอ้เครื่องนี้นะคะ สมมุติหน้าจอแตกอ่ะซ่อมแซม หน้าจอแตก เขาก็จะมีคำแนะนำนะคะ ค้นหาสถานที่บริการที่ได้รับอนุญาตที่อยู่ใกล้เรานะคะ หรือว่าราคาเราอยากรู้ราคาก่อน เช็คดูข้อมูลเพิ่มเติม เขาจะแสดงขึ้นมาให้เราดูเลย ว่าราคาเปลี่ยนจอนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะสมมติว่าเสร็จแล้ว เราอยากคุยกับเจ้าหน้าที่สอบถามเบื้องต้นก่อนด้านล่างนี่เลยค่ะ โทร ก็จะมีเบอร์ขึ้นมาให้นะคะ ว่าสามารถติดต่อ Apple Support ได้ที่นี่นะคะ บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็คือทุกวันเลย เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนั่นเองสามารถโทรเข้าไปได้เลยนะคะ แต่จะต้องโทรจากประเทศไทยเท่านั้นนะจ๊ะ มาดูเรื่องยอดฮิตบริการแบตเตอรี่นี่ ตรวจสอบเขาจะให้เราดูในการตั้งค่านะคะ นี่สุขภาพแบตเตอรี่ ก็ยัง อันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยน หรือไปอันอื่นอีก เช่น อ่านี่นี่ปุ่มไม่ทำงาน ปุ่มไม่ทำงานเราทำยังไงได้บ้างนะคะ หากปุ่มไม่ทำงานหรือสวิตช์ไม่ทำงาน ก่อนที่จะซ่อมนะคะ ให้ทำสิ่งเหล่านี้ก่อน นี่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม นะคะ ให้เราลองทำดูก่อน คือมีการแนะนำการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ ให้เราสามารถแก้ไขเบื้องต้นก่อนที่เราจะนำไปส่งซ่อมหรือว่านำไปตรวจเช็คกับทางศูนย์บริการนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเป็นเรื่องที่สะดวกมากๆ แล้วก็มีค่อนข้างครบเลยทีเดียว นี่มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก มีแทบจะทุกเรื่องเลยดีกว่า สะดวกมากเลยค่ะ แต่ว่าหลายท่านไม่ได้โหลดมาใช้กันเนาะอ่าลองโหลดมาใช้กันดูนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งแอปนะคะ ที่แนะนำให้มีติดเครื่องไว้เลยทีเดียว ถ้ามีปัญหาเรื่องการใช้งานเนี่ย ก่อนที่เราจะไปค้นหาที่อื่นหรือว่าไปสอบถามอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเขามีตัวช่วยให้เราสะดวกมาก แล้วก็มีครอบคลุมครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้งานของผลิตภัณฑ์ Apple เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีหัวข้ออะไรที่อยากให้เราทำคลิปเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากพูดคุยกันสามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เรารออ่านอยู่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ